วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ อินเตอร์คูลเลอร์ทำหน้าที่อะไรและสำคัญกับรถยังไงนะครับ อินเตอร์คูลเลอร์นะครับ ตรงนี้ นะครับอินเตอร์คูลเลอร์ช่วยในเรื่องของ ระบบ อากาศนะครับไหลเวียน นะครับ เมื่อ อากาศผ่านอินเตอร์ก็จะ เป็นอากาศที่เย็นนะครับพออากาศเย็นเนี่ยก็จะมีมวลอากาศมากนะครับ พอมวลอากาศมากก็การเผาไหม้ก็จะดีขึ้นนะครับ รถก็จะมีความแรงเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนใหญ่ปัจจุบันเนี่ยรถ ดีเซลทุกรุ่นก็จะเป็นอินเตอร์คูลเลอร์หมดแล้วนะครับ สำหรับรถใครที่ไม่มีอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ อย่างเล่นรถคันนี้ครับ เป็นวีโก้ J 102 แรงม้าไม่มีอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ ติดเพิ่มนะครับเป็นอินเตอร์ นะครับ สำเร็จนะครับ ติดเพิ่มข้างหน้าแบบนี้นะในช่องลมข้างล่างนะครับ เห็นไหมครับตัวนี้ครับ ดูข้างบนนะครับนี่ครับ นี่ก็ท่ออินเตอร์นะครับ ท่อด้านนี้ก็เข้า กับ เทอร์โบตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เข้ากับตัวนี้นะครับ ที่จริงตัวนี้จะเป็นตัว ท่ออากาศมานี่เลยครับ แต่ทีเนี้ยใส่เพิ่มนะครับทำไมถึงใส่เพิ่มใช่ไหมครับ เพราะว่าเดิมๆเนี่ย ถ้ามีอินเตอร์นะครับ อากาศร้อนเข้าเครื่องปั๊บเนี่ยมวลอากาศก็จะน้อยนะครับ
ไม่นะครับ
ทำให้อากาศเนี่ย นะครับ มีมวลอากาศน้อยปั๊บไปรวมกับน้ำมันแล้วมันก็จะทำให้เครื่องเนี่ยเผาไหม้ไม่หมดนะครับ เพราะว่าอากาศ มีน้อย ผมก็เลยเพิ่มอินเตอร์ขึ้นมาเพื่อช่วยในระบบ อากาศให้มันเย็นลงนะครับ เพราะ อากาศเข้ามาเทอร์โบปั่น เข้าอินเตอร์นะครับ เข้าตรงนี้ อินเตอร์ตัวนี้ก็ระบายความร้อนได้ลมนะครับ อากาศนะพอลมตีเข้าไปในฟินตรงนี้ที่เป็นฟินซ้อนตรงเนี้ย อากาศก็จะเย็นนะพออากาศร้อนวิ่งเข้ามาตรงนี้ครับ มันก็จะเย็นนะครับเข้ามาก็เย็น วิ่งเข้าไปในเครื่องครับ ผสมกับน้ำมันเผาไหม้หมดจดนะครับ มันก็จะทำให้เครื่องเราเนี่ย แรงขึ้นนะครับ นะครับ แรงม้าเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ สังเกตเหมือนกับเราขับรถตอนหน้าหนาวครับ ตอนเช้าๆเนี่ยอากาศเย็นๆนะครับ รถที่ไม่มีอินเตอร์เวลาเราขับหน้าหนาวเย็นๆเนี่ย รถก็จะแรงรู้สึกว่ารถแรงขึ้นใช่ไหมครับเหมือนกันครับตรงเนี้ยตัวนี้ก็ใช้ระบบเดียวกันก็คือเปลี่ยนอากาศร้อน ให้เป็นอากาศเย็นเพื่อให้อากาศมันมีมวลมากขึ้นนะครับทำให้เครื่องเราแรงนั่นเองนะครับ สำหรับอินเตอร์สำเร็จเนี่ย หาซื้อได้ทั่วไปครับเพื่อนๆราคาก็หลักพันนะครับ 5-6 พัน ก็สามารถใส่ได้แล้วนะครับ ช่วยให้เพิ่มอากาศเย็นเข้าห้องเผาไหม้ได้หมดจด แล้วก็ช่วยเพิ่มแรงม้าให้กับเครื่องยนต์นะครับ หลักการของเขาก็คือ ระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับ เปลี่ยนอากาศร้อนให้ เป็นอากาศเย็นพออากาศเย็นก็จะมีมวลอากาศมากนะครับ พอมีมวลอากาศมากแล้ว ผสมกับน้ำมันนะครับ ก็เผาไหม้หมดจดก็ทำให้แรงม้า เพิ่มขึ้นนะครับ จากเดิมนะครับ ขับสนุกขึ้นครับ